สวัสดีค่ะ วันนี้นะ แม่มีอะไรจะแอบทำเซอร์ไพรส์เฌอแตมค่ะ ตามแม่มาเลย นี่
อะไรครับ
แม่นะคะ จะเตรียมจัดตู้เสื้อผ้าเจ้าหญิงให้เฌอแตมค่ะ นี่
นี่ก็เป็นตู้เสื้อผ้าเฌอแตมนะครับ ที่แม่เก็บเสื้อผ้าไว้ตั้งแต่เล็กๆเลยอะ
ใช่ คือเป็นตู้เสื้อผ้าเฌอแตมแหละ แต่ว่าตอนนี้แม่ เปลี่ยนเป็นโซนเจ้าหญิงให้เฌอแตม เพราะว่าแม่เพิ่งไปขนซื้อชุดเจ้าหญิงใหม่ๆมาเยอะมาก
เฌอแตมไม่รู้
เฌอแตมไม่รู้ แล้วที่สำคัญนะเป็นเจ้าหญิงที่เฌอแตมชอบมากนะคะ เรามาดูกันดีกว่า คือมีเจ้าหญิงที่แม่ไม่คิดว่าจะมีอ่ะ แล้วอันเนี้ยที่แม่ขนซื้อมาเยอะครั้งนี้นะ เพราะว่าที่ร้านมีโปรโมชั่นค่ะ อันนี้แม่ซื้อที่ร้านคิซุกะเมกะบางนานะคะ ชั้น2 มีโปรโมชั่นซื้อ1แถม1 แม่ก็เลยซื้อมา3แถม3มาเลยเป็น6ตัว
6 ตัว
โอ้ยคุณพ่อไม่รู้
6 ตัว
แม่ไปแอบซื้อมา แต่คุณพ่อต้องทำวิดีโอต้องรู้ใช่ไหม6แต่ไม่ใช่6ธรรมดา เป็น6เจ้าหญิงที่เฌอแตมชอบ แล้วก็ไม่ใช่เจ้าหญิงแบบว่า ส่วนใหญ่เขาจะออโรราซินเดอเรลล่า เอลซ่าอันนาใช่ไหม แต่อันนี้มีเจ้าหญิงโปรดเฌอแตมอะ เมอริด้าค่ะ
นี่พ่อเองพ่อยังไม่รู้นะครับว่ามีอะไรยังไงบ้าง
แม่ยังไม่ได้แกะป้ายเลยอะ
แม่ พ่อ ก็เห็นแม่หยิบถุงอะไรมาเบ้อเลอเลยอ่ะ
เฮ้ย เมอริด้าเป็นเจ้าหญิงโปรดสุดของเฌอแตมอะค่ะ มีด้วยอะ
เฌอแตมชอบตัวนี้มากเลยอะเมอริด้าเราพ่อกับแม่ไม่รู้นะว่าทำไมเฌอแตมถึงชอบตัวนี้มาก
แล้ว ใช่ งงก็ดูหน้าตาสิ คือส่วนใหญ่เขาต้องแบบว่าสวยพิงปริงใช่ไหม
เนี่ย
แต่เจ้าหญิงเมอริด้าดูซนๆแก่นๆเฌอแตมชอบมาก
เฌอแตมชอบจริงๆ
แล้วชุดก็ไม่มีหน้าเมอริด้า มีสุ่มพองๆ สวยมากอะ อันเนี้ยต้องเลยล่ะ
เดี๋ยวเย็นนี้ คือตั้งใจว่า
อันเนี้ยแม่มาจัดไว้ เย็นนี้เดี๋ยวจะเปิดให้นางกรี๊ดนะคะ เพราะว่าเฌอแตมยังไม่เห็นยังไม่รู้
จะไปรับกลับมาจากโรงเรียนเสร็จแล้วก็มาเซอร์ไพรส์เดี๋ยวเราจะถ่ายวิดีโอให้ดูด้วย
มีอันนี้นะ แม่ก็อึ้งที่เฌอแตมชอบและที่ร้านนี้มีแม่งงมากเลยโพคาฮอนทัส
โพคาฮอนทัส
เฮ้ยแต่
ตัวใหญ่ไปเปล่าเนี่ย
ถูกค่ะ อันเนี้ยประมาณคิดว่าเฌอแตมอาจจะใส่ได้ปลายปีนี้
โอ้โห
แต่ว่า
คือนี่ การตลาดเลยใช่ไหมคือแบบว่าซื้อมาเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวไม่ซื้อตอนนี้เสียดาย
ถูก ใช่ พอลดเยอะอ่ะ มันซื้อ1แถม1อ่ะ ก็เลยแถมนะหรออันนี้เผื่อโตด้วย
เผื่อโตนี้ใส่ได้นาน
อ๋อจะใช้ อุ้ยโพคาฮอนทัส
แล้วเฌอแตมจะชอบไหมตัวเนี้ย
เฌอแตมชอบเฌอแตมชอบโพคาฮอนทัสอ่ะ เอาชุดที่แม่ไม่ค่อยเห็นจากที่อื่นก่อนนะ เจ้าหญิงจัสมินน่ะ
จัสมิน
ปกติเราเห็นกันเหรอ
อาลาดิน
ใช่เฌอแตมชอบจัสมินแล้วที่นี่มีอะค่ะ จัสมินนี้ก็อาจจะใหญ่ไปเหมือนกัน
อ๋อ
อันนี้ใส่ประมาณวันเกิดปีหน้าค่ะ
อ๋อ
ใส่ช่วงวันเกิดเลย
กะว่าจะให้เฌอแตมมาใส่เล่นละครหน่อยโหถ้าน้องๆเด็กๆอยากจะดูกันนี้กว่าจะพอดีนี่ก็อีกปีหนึ่งใช่ไหม
ไม่แบบพอดีก็มีอุ้ย
อ๋อแบบพอดีใช่ไหม
อันนี้ อลิส
อลิสเอ้ยชุดนี้น่ารักชุดนี้น่ารักมากอ่ะเอ้ยพ่อเห็นพ่อชอบเลยนะเนี่ย
น่ารักมากอ่ะ ดู ตรงนี้เป็นรูปนาฬิกาเห็นไหม
อ๋ออลิสเขาจะอยู่ในดินแดนแห่งกาลเวลาวันเดอร์แลนด์
วันเดอร์แลนด์ อันนี้คือ สวยมากดูงานละเอียดดูแบบว่าปักเปิก
คือชุดน่ะสวยพ่อก็ว่าชุดสวยแต่พออยู่บนตัวเฌอแตมอ่ะมันจะสวยไหม
มันก็แบบว่าเหมือนอลิสภาคภาษาจีนน่ะเป็นแปลภาษาจีนฉายที่ประเทศจีนนึกออกป่ะ
เออ
อันนี้ไซส์เฌอแตมนี้ได้เลย
อันนี้เฌอแตมใส่ได้เอ้ยเดี๋ยวเซอร์ไพรส์เฌอแตมเย็นนี้แล้วเดี๋ยวให้ใส่ชุดอลิสดีกว่าดูว่าเฌอแตมอยากใส่ชุดอะไรเดี๋ยวลองให้ใส่
ใช่ ต้องให้เฌอแตมเลือกเนาะ
ให้เฌอแตมเลือก
แล้วก็เฌอแตมเขาชอบลาพันเซลด้วยอ่ะจะครบเฌอแตมชอบจะครบเลย
ลาพันเซล ครบครบ
ปัญหาคือล่าสุดชุดลาพันเซลขาดค่ะเพราะใส่บ่อยแม่ก็เลยได้ชุดลาพันเซลใหม่มาแล้วน่ารักมาก
เฮ้ยน่ารักทุกตัวเลยอ่ะนี่แบบว่า
ทำไมตอนเราเด็กๆไม่มีอ่ะ
ของลิขสิทธิ์แท้ๆเลยใช่ไหมอ่ะ
โอ้ช่องลิขสิทธิ์ตอนเด็กๆเราใส่อยู่อะไรอยู่อ่ะขวานฟ้าหน้าดำหรือเปล่า
<laughs> สี่กุมารหางก้า
สี่กุมารนั่นคุณพ่อ โอ้เนี่ย แก้วหน้าม้าสินะผู้หญิงดูสิ
แก้วหน้ามา
อันนี้คือลาพันเซลนะคะผมยาวชุดสวยแบบ
ลาพันเซลเหรอ
อันนี้ลาพันเซลลาพันเซลไงผมยาวสีม่วงชมพูลาพันเซลเดี๋ยวคนนี้ปีนหอคอย อันนี้ไซส์เฌอแตมค่ะ
อ๋อมีไซส์เฌอแตมสองอันไม่ต้องเผื่อไม่ต้องเผื่อ
และ
และ
โซเฟีย
โซเฟียโห
น่ารักอ่ะ
โซเฟีย ดูเป็นประจำนะครับ
ใช่ค่ะใช่ตอนนี้อันนี้คือ6ชุดใหม่นะคะ
6ชุดใหม่ไหนลองดูซิ
6 ชุดใหม่อ่ะ ที่อ่ะ
1 2 3 4
เอาที่เฌอแตมใส่ได้เลยนะก็จะมี
เอาที่เฌอแตมใส่ได้เลย
4ชุด4ชุดเยอะอยู่นะที่เฌอแตมใส่ได้เลยก็จะมีนี่อะไรอะอลิสลาพันเซลนะคะ โซเฟียแล้วก็เมอริดาแล้วก็ที่ขอซื้อ ไซส์ใหญ่ไปหน่อยนะคะก็คือจัสมินกับโพคาฮอนทัสนะคะอันนี้ก็เผื่อๆสักปลายปีต้นปีปีหน้าก็ยังใส่ได้สบายๆล่ะ2ตัวนี้อันนี้ถ้าคุณพ่อคุณแม่หรือน้องๆสนใจนะคะก็ลองไปซื้อกันที่คิซุกะที่แม่บอกนะเมกะบางนาชั้น2เพราะว่าไม่รู้ว่าโปรโมชั่นหมดเมื่อไหร่แต่ช่วงเนี้ยเขาลดพวกชุดเจ้าหญิงพวกนี้อยู่นะของเด็กผู้ชายก็มีนะมีแบบใครนะ Star Wars มี ไอ้แมงมุมใช่ไหมสไปเดอร์แมนซูเปอร์แมนมีฮักด้วยมีหลายคนมีโอลาฟอ่ะน่ารักมากเลยตอนแรกจะเอ๊ะแต่แม่ว่าเฌอแตมต้องไม่ได้อยากใส่เจ้าหญิงมากกว่าโอลาฟอ่ะ
ชุดพวกนี้นะก็ใส่นะไปงานแฟนทรงแฟนซีโรงเรียนหรือใส่ไปเที่ยวนะก็ดูน่ารักดี
ใช่ค่ะ จริงๆแล้ว อย่างโรงเรียนอ่ะงานโรงเรียนเยอะงานโรงเรียนบ่อยก็มีเอาไว้ใส่นะคะจริงๆปีใหม่แม่เห็น ทุกงานอ่ะแม่เห็นเดี๋ยวนี้เด็กๆใส่เจ้าหญิงเดินห้างกันเยอะเนาะ ส่วนอันอื่น
เดี๋ยวตอนนี้เราเก็บก่อน
เดี๋ยวแม่เก็บก่อนส่วนอันอื่นนะคะอันนี้ที่น่าจะเคยเห็นแล้วแต่ว่าเฌอแตมอาจจะยังไม่ได้ใส่เนาะก็จะเป็นแอเรียลออโรรา
ชุดเจ้าหญิงเต็มเลยครับคือหลายน้องๆหลายคนก็อยาก
ใช่อันนี้
ก็บอกมาหลายครั้งว่าอยากจะเห็นตู้เสื้อผ้าเฌอแตมนี่วันนี้แม่ได้ชุดใหม่มาก็ขนของเก่าออก
ใช่ค่ะที่เหลือนี่คืออะไรเนี่ย
เอาของใหม่เข้ามาเดี๋ยวจะเซอร์ไพรส์เฌอแตมด้วย
แอเรียลออโรราเอลซ่าเนี่ยเอลซ่าเนี่ยลาพันเซลที่เริ่มขาดเนี่ยแม่เสียใจ เบลอะไรพวกนี้นะคะซินเดอเรลล่าอะไรของนาง อ่ะแม่เก็บก่อน แล้วเดี๋ยวเย็นนี้มาดูกันว่าเฌอแตมกลับมาดูแล้วจะเซอร์ไพรส์หรือเปล่าชอบอันไหนจะลองตัวไหนให้เราดูกันไหมนะคะเดี๋ยวตอนนี้นะคะแม่ก็ไปรับเฌอแตมมาจากโรงเรียนแล้วเรียบร้อยนะคะ
นี่อันนี้คือพลาสเตอร์ นี่คือพลาสเตอร์
อ๋อพลาสเตอร์ยา
เป็นลูกหมา
นี่เฌอแตมกำลังเล่นอยู่เดี๋ยวแม่จะพาไปดูเซอร์ไพรส์ของเรากันแล้ว
เฌอแตม แม่มีอะไรจะเซอร์ไพรส์เนี่ยลูกไปดูไหม
ไปเร็ว
แต่ เตอร์ยังติดพลาสเตอร์ตรงหาจะไม่ติด
จะติดพลาสเตอร์ที่หางหมาติดก้นลูก
ไม่
หางหมาเป็นไร
หามาเป็นเพลง
โอ้หางหมาเป็นแผลตื่นเต้นไหมลูกแม่มีเซอร์ไพรส์
ตื่นเต้นปะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นนะไปดูสิ
โอ้โหนี่ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นเหลือเกิน
เก็บของเล่นก่อน
อุ้ยดูอาการเฌอแตมตื่นเต้น
โอ้ เกิดจะเก็บของเล่นขึ้นมานะเมื่อ
แบบ
ปกติไม่เห็นจะเก็บเลยโอเคเรียบร้อย
เอาโอ้โหขยันขึ้นมาซะอย่างนั้นเอา
น้องอยู่ตรงไหนเนี่ย
โอ้โห เอา อ่ะเรียบร้อยยังคะ
ไปเร็ว
เรียบร้อยแล้วไปดูเซอร์ไพรส์กันแล้ว
เร็ว แม่ตื่นเต้นกว่าอีกนะ อะไรอีกอะ เอาที่นอนหมาอีก
อันนี้มันต้องอยู่ตรง
เก็บ เก็บให้เรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว
โอเคยัง
น้องต้องอยู่ตรงนี้
ได้โอเคยัง โอเคยังไป
โอเคแล้ว
โอเคแล้วไป
เอามา
โหเก็บ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เลย
เอาอีกเอาอีก
โอ๊ยโอ๊ย โอเคเสร็จ
สวยแล้ว
ไปโอ้ย
เอา
โอ้โหทำไมถึงเรียบร้อย
ถูบ้านก่อนดิลูกฮะ
เรียบร้อยเป็นคนเฌอแตมคนใหม่เลยอ่ะ นี่
เปิดเลย
ดูแม่มีอะไร
1 2
ชาดา
เงยหน้าสิเงยหน้าเงยหน้าว้าว
มีอะไรรู้ไหม ชุดใหม่เต็มเลยลูกฮะดูออกเปล่าว่าเป็นชุดใหม่อ่ะฮะ
ตู้เสื้อผ้าเจ้าหญิงเห็นไหม
ไม่ออก
ดูไม่ออกดูซิมีชุดอะไรมั่งเห็นแม่หยิบมาดู
โอ้ย
อันนี้โพคาออนทัส
เฮ้ยได้ยินเปล่า
โอ้โห
โพคาออนทัส
โอ้มีโพคาฮอนทัสรู้ด้วยเฮ
โพคาฮอนทัส เห็นไหมเห็นแค่หางเองเห็นไหม ชุดแต่แม่มีชุดนี้
ชุดอะไรลูกเฮ้ยเฌอแตมดูนั่นก่อนเร็วเฌอแตมโอ้
ไม่ตา
เมอริด้าชอบไหมชุดเนี้ยฮะอ้าวแล้วเอาอะไรมาใส่หัวเนี่ยฮะ
ชอบ
โบสโนไวท์
โบ สโนไวท์
โบสโนไวท์
เดี๋ยวใจเย็น
ที่
จะเป็นอะไร
สโนไวท์
จะเป็นโพคาฮอนทัสไม่ใช่อะไรนะตัวอะไรนะ
ส
โพคา
เมอริ
โนไวท์
ฮอนไว้
ด้า เมอริด้าใส่โบสโนไวท์อ่ะลูกฮะ เดี๋ยวให้แม่โชว์ซิว่ามีกี่ชุดแล้วเฌอแตมชอบชุดไหนบ้าง
นี่ เฌอแตมต้องชอบชุดนี้ลูกนี่อะไรหอยนี่
อะไรอะลูก
จัสมินแม่
โอ้โหเก่งมากอ่ะ
ใช่ จัสมิน
แต่ฉันยังดูไม่ออก
ยังดูไม่ออก
จัสมิน เดี๋ยวอยากลองตัวไหน แต้มอันนี้ใช่โพคาฮอนทัสถูกต้อง
โพคาฮอนทัส
ชอบไหมคะ
ชอบไหมลูก
เธอเรียกว่ากระเป๋า
<laughs>
แล้วมันเป็น <laughs> อ๋อมันเป็นเข็มขัด อ๋อพ่อก็นึกว่าปลาเก๋าเอ้ยกระเป๋า
ปลาเก๋า
<laughs> ปลาเก๋า
นี่เฌอแตม
อันนี้ของใคร
ใครคะ ลาพันเซล
ลาพันเซลโอ้โหทำไมเฌอแตมรู้ทุกตัวเลยอ่ะ
อันเก่าเราขาดแล้วเนาะ แล้วตัวนี้ค่ะลูกเฌอแตมหนึ่งสองปุ๊บ
โซเฟีย
โซเฟียสวยไหม
เฟีย
เห็นตรงดูอ่อนแต่ฉันไม่ได้ดูตรงนี้
แล้วดูตรงไหน
ตรงนี้
สีม่วงเหรอ เราชุดสุดท้ายเฌอแตมรู้จักหรือเปล่าก็ไม่รู้นะนี่ไม่ค่อยสนิท
สุดท้าย
แต่ไม่นี่
อันนี้รู้ไหมอันนี้ของใคร
ชุดใครเนี่ย
อลิส
โอ้โห
อุ้ย
เก่งรู้จักหมดทุกชุดเลย
รู้หมดเลยอ่ะ
แต่ทำไมมันเป็นเบจิกาและมีอลิสอยู่ข้างใน
ใช่
เป็น
เพราะอะไร
อุ้ย
นาฬิกา
อ่ะ
เป็นนาฬิกาค่ะอุ้ยเออจริงด้วยมีอลิสอยู่ข้างในเนาะเป็นนาฬิกาเรื่อง Alice in Wonderland อ่ะเขาจะมีนาฬิกาพกกระต่ายอ่ะถือกับนาฬิกาพก
เฌอแตมชอบคนไหนมากที่สุดแต่ลองบอกพ่อหน่อยสิครับ
แดมแดมแดมทำดูให้แต่ลองทายให้เราทาย
ให้ลองทายถ้าให้พ่อเดานะ พ่อเดาว่าเป็นเมอริด้า
ไม่ใช่ ไม่ถูก
ถูก ไม่ถูกเหรอ งั้นให้แม่เดา
จัสมิน
จัสมินถูกไหมไม่ถูกอีก
ไม่ถูก
อลิส
ไม่ถูก
ลาพันเซล
ถูก
โอ้
โอ้โห
ไม่ใช่ไม่ถูกไม่ถูก
เอา เอ๊ะยังไง
สวัสดี
โพคาฮอนทัสได้เลยใช่ไหม
โลเล
ขามาตัด
ตัวไหนคะ
ไหน
ขาโขดตัด
โพคาฮอนทัส
จริงเหรอเฌอแตมชอบโพคาฮอนทัสเหรอ
โอ้ยแม่แปลก
อะไรอ่ะเนี่ย
แปลกไหมแต่โพคาฮอนทัสมันใหญ่อะลูกแม่รอซื้อให้เฌอแตมโตโพคาฮอนทัสยังใส่ไม่ได้นะอันนี้ใหญ่ไปใหญ่ไปอยู่
เฌอแตมนี่ชอบมาแบบแปลกแหวกแนวเหนือความคาดหมายของพ่อของแม่ตลอดเวลา
โอ้ เฌอแตม นี่เมอริด้าไหมลองเมอริด้าไหม
มาเว้ย
ลองจัสมินไหมเอาไหมคะ
ทำเสียเสร็จให้แม่เป็นหมู ทำเสียเสร็จให้แม่เป็นหมู
อ้าวเป็นให้แม่เป็นหมูไม่ต้องเสกแม่ก็เป็นหมูอยู่แล้วไง
เชียร์ให้พ่อเป็น ปลาจิ้งจอก
หมาจิ้งจอก
แล้วเสกเฌอแตมเป็นอะไร
เสกให้อยู่แต่เป็นนางฟ้า
โอ้โห
โอ้โหก็เฌอแตมก็เป็นนางฟ้าอยู่แล้ว
เอาใช่
อ่ะเป็นเจ้าหญิงดีกว่าเสกให้เฌอแตมเป็นเจ้าหญิงดีกว่าคนไหนดี
แม่จะเสกให้เฌอแตมเป็นอลิสอลิสอลิส
ดูนี่
เออเสกให้เป็นอลิสดีกว่า
โอเคนะแม่เสกเป็นอลิสนะ ดูอลิสกัน
เสก
สวยมากอ่ะ
ปิ้งอ่ะเดี๋ยวเสกเลยเดี๋ยวเสกเลยอ่ะ
ไป
แม่ถือคาถาแล้วก็เสกเลย
ไม่อันนี้เป็นคาถาของเฌอแตม
อ่ะงั้นเฌอแตม
ถ้าใครจับจะเป็นจระเข้เลย
โอ้ถ้าใครจับเป็นจระเข้เลย
ถ้าใครจับ แต่ฉันจะเป็น
นี่ แม่มีคาถานี้
เอาละสู้กันแล้ว
แม่จะเสกให้เฌอแตมเป็นอลิสปิ้ง
ปิ้ง
ฉันจะเสกให้แม่เป็นตัวเล็ก
อ่ะโอ้โห เสกยากอะลูกแม่ตัวเล็กไม่ไหวแล้ว
มาเปลี่ยนเป็นอลิส เร็วแม่เสกแล้วปิ้ง
โอ้โห
ว้ายน่ารักชอบหันให้พ่อดูสิ
ไหนให้พ่อดูหน่อยลูกโอ้น่ารักมากเลย
ไหนกลางกระโปรงสิคะ
พอดีมากเลยนะตัวนี้เนาะ
ใช่ใช่เอาคาถามาสู้กับเราอีกแล้ว
เป็นอลิสที่มีคาถาวิเศษ
เฌอแตมอยากเป็นใครทีนี้ให้เลือกเองอยากเป็นชุดไหนอีก
เสกให้เมริต้าอยากให้เสื้อเมริต้าอยู่กับเฌอแตม
โอเค เสกให้เชื่อเมริด้าอยู่กับเฌอแตมปิ้งโอ้นี่เฌอแตมเขาเสกตัวเองอะทำให้พ่อดูสิ
อันไหน
เสกให้เมริต้าเสื้อเมริต้าอยู่กับเฌอแตมปิ้ง ปิ้ง
โอ้โห เสกตัวเองครับนี่ สวยงามมากเลยครับเมอริด้าไหนไหนหมุนตัวให้พ่อดูช้าๆ
ตรงนี้
โอ้โหโอ้โห โอ้โหกระโปรงเมอริด้านี่มีพองๆด้วยอ่ะ
เฌอแตมมาตรงนี้
โอ้โห happy มากเลย
เดี๋ยว
พ่อว่าเฌอแตมนี่แหละชอบเมอริด้ามากที่สุดเอาไปไหนลูกนี่ถ้าถือธนูนี่ก็ใช่เลยนะแล้วก็เปลี่ยนสีผมหน่อยนะก็เป็นเมอริด้าเลยทีเดียว
เฌอแตมก็มีธนูนี่นะโอเคเดี๋ยวไว้แม่เอามาให้ใส่ชุดให้ถือกับชุด
เดี๋ยวไว้เรามารีวิวกัน
แต่เฌอแตมเทธนูอันนี้ก็คือธนูอันนี้ก็คือธนูเนาะ
ค่ะ
นี่คือธนูแต่มันเหมือนกระทะใช่ไหมมันแต่มันต้องยิงแบบนี้ เนี่ยชนตรงเด็กติ้วมันก็จะลอยไปอยู่บนฟ้าหาไม่เจอเลยมาอยู่บนฟ้าแล้ว
มาเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเซอร์ไพรส์ตู้เสื้อผ้าเจ้าหญิงของเฌอแตมนะก็เดี๋ยวแม่ก็จะลองให้เฌอแตมชุดอื่นๆต่อไปนะคะคุณพ่อคุณแม่หรือน้องๆถ้าเกิดสนใจชุดเจ้าหญิงอย่าลืมนะคะที่ร้านคิซุกะนะคะที่เมกะบางนาชั้น2ลดราคาซื้อ1แถม1นะคะช่วงนี้ก็รีบไปดูกันเลยนะแม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้น้องเฌอแตมที่เพจแล้วก็ Instagram แม่ปูเป้นะคะที่สำคัญ
อย่าลืมกด
Subscribe ให้ channel นี้นะคะวันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
เสกให้ เสกให้
เป็นไร
เสกให้กล้องบิดบิง นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ